ฟันสิงโต ดีเด้อลงมาให้หน้ายังมีผักได้เก็บพี่น้องจ้ะ ฟันสิงโตนี่แหละนี่ ไปแกงอ้อม ก่อนนึง เก็บเป็นกอได้คนงาม ใบงามคักแน่เนาะโอ้ยมันหุ่นนะ ให้หน้าก็จะตัดก็ขึ้นพี่น้อง <laughs> ได้เมฆกับบ่ตายย้อนให้หน้าแถวนี้แหละ หาเก็บ ดีกับตะของงาม ก็ไปแกง แกงใส่กระดูกหมู <laughs> แทนขี้เหล็ก เบิดแล้วบอกหาย่างเอาของงามพี่น้อง ขึ้นไม้งามงามเนาะ เด้อพี่น้องมาเก็บผักน้ำยายแม่ <laughs> งามคักงามแน่เนาะ แดดแดดพี่น้องฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้ว ดอกไม้งามแท้นี่ ดอกไม้ป่า งามคักเนาะพี่น้อง เก็บได้พอแกงก่อน เก็บให้ได้ทอแกง กระถินก็ยังยังอยู่เด้พี่น้อง เก็บก่อน พ่อก็เว้ายายแม่เว้าอีกก่อนบ่ตายย้อนผักป่านี่แหละพี่น้องให้หน้า ป่านี่แหละ พอได้เก็บอยู่ เพราะว่าเพิ่นตัดเนาะเขาเจ้าตัดถิ่มตัดแล้วมันก็ขึ้นตัดแล้วก็ขึ้นจังซั่นนะพี่น้องจ้ะมันก็เลยได้มาเก็บอยู่เรื่อย อืม กระถินฝรั่งกินกับตำส้มพี่น้อง พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่ายายเมย์รสชาติไหนซั่นข้อยว่าสำหรับข้อยคล้ายๆกินถั่วแหมพี่น้อง คล้ายๆกินถั่วฝักยาวบ้านเฮานะหมากถั่วฝักยาวนะพี่น้องจ้านี่ กระถินฝรั่งนะ แต่กระถินฝรั่งมีคู่แฝดเด้อพี่น้องจ้า ข้อยเว้าหลายเทื่อแล้วว่ากินก็บ่เป็นหยังดอกคู่แฝดแต่พี่น้องแต่ว่ามันสะสมพิษนะ สะสมพิษในร่างกายเฮาตับไตไส้พุงเฮานะมันไปเล่นงาน <laughs> สิมีคู่แฝดกระถินฝรั่งกันแล้วบางบางคนเขาเจ้าก็เก็บไปกินเนาะพี่น้อง บางคนบางช่องนะเขาเห็นเขาเจ้าเก็บไปกิน เขาเจ้าก็สิศึกษาคือกันละว่านะเออแล้วแต่ผู้สิกินบ่ว่ากันเนาะ อันนี้กระถินฝรั่งล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้พี่น้อง อืม เก็บไปกินส้มตำก่อนแต่ยอดงามๆ ยอดยอด ขัวใส่ไก่แซ่บๆพี่น้องจ้ะ กลับมาจากไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์ก็มา เอ่อ หาอันเก็บผักคือเก่า <laughs> ไปพุ่นบ่ได้เก็บผักเดี๋ยวมันตาย <laughs> บ่ได้เก็บผัก ว่าบ่ได้เก็บไปเก็บสองเที่ย ทั้งลูกทั้ง คุณสาวาให้เศร้า เด้พามาเที่ยวบ่ได้พามาหาเก็บผักเด้ปะนะ อดเอาถ้าไปเก็บอยู่เยอรมันบ่ซั่นเด้เพิ่นว่า <laughs> เที่ยวก็คือเที่ยวแหละพี่น้องจ้ะอืม เที่ยวเปิดหูเปิดตาเนาะ งามเว้ย งามงามพี่น้องคนงาม เป็นยอดงัวอ้วรั่วอยู่นะบ่ยอดเพิ่นแน่พุ่นนะ แต่อ่อนซ้อน แห้งโพดแห้งโพไปฝนก็บ่ตก ดอนนี้งามงาม เด็ดต้นยอดเพิ่นก่อน เหล่าไปแล้วไปนางเรียกอยู่บ้านหอบไปหกเฮียนซื่อๆ นี่ก็ไปก็ไปแช่น้ำเกลือไว้โลดนี่ เอามากิน พี่น้อง ความสุขทางใจ <laughs> ออกจากเวียกกับงานกับแม่นเขา ลงทงลงทา ชีวิตคนเฮาบ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้อง สูดอากาศพร้อม ทุ่งนา ทุ่งนาทุ่งนี้มันกว้างเด้พี่น้องกว้างกว้างทุ่งนาทุ่งนี้ อู้ยางลงพุ่นละ <laughs> ไกลคัก เก็บเอาก่อน รสชาติออกเผ็ดๆจักตัวที่เด้พี่น้องอันนี้ อ่อนๆอยู่นี่ สลัดกิน ชาบกาเบิ่ง ดีต่อสุขภาพ ออกเผ็ดๆจักหน่อยรสชาติของเพิ่นพี่น้อง ดอกขาวจันทร์บานอยู่พุ่นแม่นเบิดดอกเพิ่น มันที่งามกว่าแท้ กินอ่อนๆนี่พี่น้องนี่ เก็บสุกผักที่กินได้ หลายคัก ขึ้นไม้แห้งงาม ดอกเพิ่น ขาวๆว้า เก็บไปก่อน ติวฝรั่ง กินกับลาบก็แซ่บกับป่นก็แซ่บพี่น้อง มีประโยชน์ อืม มันตัดแล้วมันขึ้นใหม่เนาะ งามครับ เบิดกระเทียมมาเก็บเลยพี่น้อง เบิดข่อยกระเทียมมาเก็บอ้าวอยากกินกระเทียมมาเก็บอ้าว ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ เป็นธรรมชาติ ผู้ใดห่วงไว้ห้าม เดี๋ยวมันก่อนนี่งามคักแท้ เอาอีกก้อน แกงใส่เห็ด ส้ม ห่วยห่วย ล้างเลยดิแช่น้ำไว้ก็เข้าตู้เย็นไว้พี่น้องไว้แต่ยามเราเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ก็แทนส้มได้เนาะ แกงขอแกงส้มเราก็เอาใส่โลดมันก็แทนส้มได้ แดดคักแล้วจนเหี่ยวพี่น้อง แดดไม่ห่อน นี่ ดอกผักกระถินเนี่ยพี่น้องดอกสิ นี่ ถ่ายลงหลายเทียนแล้วล่ะเนาะพี่น้องจ้ะ นี่มันเป็นจังซี่ ดอกเป็นพวงเป็นพวงย่อยยำยางลงมาจังบ่เอาจังบ่กินพี่น้อง นี่มันแห้งแล้วนี่ เม็ดเพิ่นเป็นจังไดนี่ อ่อน ตัดให้มันขึ้นใหม่งามคักนี่ ติ๋วพี่น้อง ตะกี้ข้อยเก็บตอนมันขึ้นใหม่ๆเนาะไปหาเก็บไปแช่ตู้แข็งไปบัดเดี๋ยวนี้ข้อยเซาแค่แล้วพี่น้อง เพราะว่าหูอยู่น้ำไร่นาเขาเจ้าตัดมันก็สิขึ้นใหม่สินะก็เที่ยวมาเก็บเอาสิยามเรา นี่ เก็บเอานี่ นี่ตะดงผักติ๋วนะแม่นเบิดเขียวๆใบมัน ผักติ๋วหลายคัก ซุปใส่หอยก็แซ่บพี่น้อง นี่ ผักติ๋วฝรั่งนี่ซุปใส่หอยก็แซ่บเด้อ แดดคัก จนลายตา นี่ก็นี่เลยพี่น้อง พอแล้วล่ะเนาะเห็นมันงามเราดึงเอาดึงเอาหุ่น คลิปนี้ก็พามาเก็บผัก ติ้วเก็บผัก กระถินพี่น้องเก็บผักไปแกงไปอ้อมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า อืม ขอบคุณทุกน้ำมุกน้ำใจที่ติดกดติดตาม Melly Happy ให้กำลังใจเมลี่ตลอดมาจ้ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน แดดเต็มเซมพุ่นนะพุ่นละย่างที่รีที่รีลงพุ่นละ <laughs> พบกันคลิปหน้าจ้า อ้าเห็นกระถินป้านี่โอ้ยเอาก่อนเออ ยอด อวบคัก โอ้ย ยอดอวบ งามคักงามเนี่ย เก็บหมดอ้อยก่อนเติมกันก่อน พัก เขียวจนหวนอยู่ เขียวจนหวนอยู่ตะกะถิน อืมดอกมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ดอกกระถินเป็นจั่งซี้เห็นบ่มืดมืดบ่ ยอดงามทั้งนั้นเลย ไปคั่วใส่ไก่ ตั๊กแตนน้อย กินได้หญ้าตั๊กแตนน้อย